สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ตี๋เพชรยนต์นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับลูกค้า วันนี้นะครับพบกับตี๋นะครับ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ Toyota Vios นะครับ 1.5e ลูกค้า บอกเลยว่าราคาถูกเลขไมล์น้อยนะครับ ใครมองหาเก๋งผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ตี๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับช่องทางของเราด้วยนะครับลูกค้า เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับ เริ่มต้นกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้าคันนี้เป็น multi-reflector นะครับ หลอดไฟธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัว E นะครับลูกค้า สวยๆนะครับ ดูรถปี 2012 นะ ย้ำว่าปี 2012 โคมไฟยังไม่เหลืองเลย คิดสภาพการดูแลรักษารถนะครับ รถเกรด A แค่ไหนนะครับ คัดสรรให้คุณภาพอย่างเห็นเด่นชัดเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้ครับ 4 ชั้นพร้อม นี่มีโครเมียมให้เรียบร้อยนะครับ โลโก้โตโยต้าเห็นเด่นชัดนะครับลูกค้า กระเถิบมานะครับ เป็นด้านนี้นะครับ นี่โคมไฟเดียวกันหลอดไฟ multi-reflector นะครับ หลอดไฟธรรมดาเช่นกันนะครับ หลอดโคมไฟดูไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงานะครับ บอกเลยว่าใครดูอยู่รถปี2012ได้สภาพนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมเอาเป็นว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ รับประกันให้แน่นอนนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะมีสเกิร์ตนะครับ รอบคันนะใส่ให้มาอีกด้วยนะครับเอาเป็นว่าถูกใจลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับผมใครนะครับเป็นสายผ่อนสบายๆนะครับ ปีก็ไม่ได้ลึกผมว่าปีลึกไหมอาจจะลึกปี2012แต่ผมบอกเลยว่าเลขไมล์แค่ 90,000 โลเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ เริ่มต้นนะครับ เอ้ยต่อมานะครับขออภัยต่อมานะครับแม็กเดิมนะครับ จากโรงงานสีเทานะครับ ปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับ ยางเนี่ยครับเป็นปี 2016แล้วเอาขออภัยลูกค้า ยางเนี่ยปี 2018 นะครับ ยางปี 2018 นะครับ ถือว่ายังไม่เก่านะครับ ดูนะครับ สีขาวนะครับวันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะมีมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกข้างนะลูกค้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ดูไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นที่เหมือนว่าทำมาแบบสวยงามนะครับสเกิร์ตในรอบคันแล้วตรงนี้เป็นโครเมียม จะเพิ่มความสวยความหล่อให้รถอีกด้วยนะครับ กระจกข้างนะครับเดิมโตโยต้านะครับ พร้อมสัญญาณการขโมยของออโต้อารามนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ คิ้วกันศาสตร์เนี่ยเดิมโรงงานของแท้จาก โตโยต้าเลยทำไมถึงต้องบอกว่าของแท้ของแท้ต้องยิง เขาเรียกว่ายิงซิลิโคนหรือว่ายิงเลเซอร์นะครับนี่จับเนี่ยจะนูนเลยนะครับ นี่คือเดิม Vios เลยเดิมโตโยต้าเลยนะครับ ต่อมานะครับ ที่จับของเขาเนี่ยมือจับเนี่ยจะเป็นสีเดียวก็คือสีขาวไปเลยเหมือนตัวรถเลยนะครับ จะค่อนข้างสวยงามนะครับยางนะครับเป็นปี 2018 ที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับแม็กเนี่ยเหมือนเดิมนะลูกค้าดูนะครับรถปี 2012 เนี่ยสภาพแม็กสภาพยางเนี่ยผมบอกเลยว่ากริบมากนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครมองหาอยู่ไว้ใช้งานเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยเดี๋ยวอันนี้คือเราจะพ่นมาเล็กน้อยคือเรียกว่าพ่นกันสนิมนะครับพ่นมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าหากลูกค้าไม่สบายใจนะครับวันรับรถเดี๋ยวเราจะพ่นซับให้อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับไฟท้ายนะครับนี่เป็นกลมๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับรถปี2012เนี่ยได้สภาพแบบนี้นะครับ ผมว่าเกรด A นะถ้าเกิดในมุมมองของผมผมว่าเกรด A ให้เลยนะครับและที่สำคัญคือนี่คำว่า Vios โลโก้ Vios มีให้เรียบร้อยสวยๆเลยโลโก้ Toyota มีมาให้สปอยเลอร์มีมาให้ก็เพิ่มความหล่อเพิ่มความสวยให้รถไปอีกนะครับ และที่สำคัญพิเศษคันนี้คือมีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะครับเซ็นเซอร์หลังมาให้2จุดนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวตีเปิดที่เก็บสัมภาระให้ดูเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ที่เก็บสัมภาระนะครับก็ไว้เก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางเวลาไปเที่ยวไหนนะครับโอ้โหบอกเลยว่าภายในค่อนข้างสะอาดหรูมากๆนะครับ ดูน็อตนะครับที่เก็บนี่น็อตฝาหลังเขาเรียกว่าน็อตฝา กระโปรงท้ายโอเคครับไม่มีการถูกไขถูกเปลี่ยนถูกแงะนะลูกค้าก็คือว่าสภาพกริปเกรด A นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มี ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาเรามีบริการไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับดูนะครับเม็ดอาร์คนะครับตะกล้องนี่สวยๆแบบนี้เรียงสวยชิดติดกันแบบนี้นะครับนี่คือเดิมจากโรงงานนะครับรถไม่เคยมีเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายไม่มีอย่างแน่นอนนะครับรับประกันตรงนั้นให้เลย ต่อมานะครับเดี๋ยวตีเปิดตรงนี้ให้ดูปึ๊บ ยางอะไหล่ชุดแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่คือความเพียบพร้อมคือรถพร้อมปล่อยนะลูกค้ารถพร้อมปล่อยนะครับ นี่ คือรถพร้อมขายเลยเขาลูกค้ามาดูแล้วถูกใจจัดไฟแนนซ์ซื้อสดจบเลยเราขายหมดนะครับขอแค่ลูกค้าซื้อเราจัดให้หมดนะครับต่อมานะครับเป็นอาร์คฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเหมือนกันไหมนะครับกับฝั่งนู้นนะครับ เหมือนกันแน่นอนนะครับเหมือนกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเอาเป็นว่าหากลูกค้าโดนใจท่านใดนะครับ ของดีลูกค้าถ้าโดนแล้วเนี่ยมันก็ต้องแบบจัดเลยนะครับอย่าไปรอนะครับชอบก็จัดไว้ประหยัดทีหลังนะครับ สโลแกนง่ายๆนะครับลูกค้าชอบก็จัดแล้วค่อยประหยัดทีหลังนะครับต่อมานะครับเป็นด้านนี้นะครับนี่ยางนะครับปี 2018 บอกไปแล้วนะครับผมแต่ให้ดูว่ามันเหมือนกันทั้ง4เส้นนะครับแม็กนะครับให้ดูนะครับรายละเอียดนะครับไม่มีรอยไม่มีอะไรขีดข่วนเลยครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับรถ Vios คันนี้ปี 12 1.5e นะครับ ส่วนด้านในนะครับโอ้โหพิเศษไปกว่านั้นคือได้เบาะหนังนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องเข้าไปแผ่นภายในดูนะครับคันนี้นะครับด้านในนะครับคุมโทนด้วยเบาะหนังสีดำนะครับค่อนข้างสะอาดหรูเบาะไม่มีขาดไม่มีปะไม่มีเย็บอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่า ก็คือสวยหรูนะครับเราไม่มีสภาพแบบย้อมแมวให้ลูกค้าแน่นอนนะครับรับประกันให้เลยนะครับด้านในค่อนข้างกว้างขวางชุดเพดานนะครับไฟนะครับเพดานสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีแบบเป่าเสกเรียกยันนะครับขับไปไหนไกลๆคนเดียวเนี่ยรับประกันให้ว่าไม่มีเพื่อนนั่งข้างๆอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนั้นสบายใจได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเม็ดอาร์คด้วยอ่ะเพื่อความที่แบบว่า ตีพี่ขอดูหน่อยที่ว่ารถมันเกรด A จริงป่าวว่าดูได้เลยลูกค้าให้เห็นกับตาตัวเองนะครับว่ารถของเราเนี่ยคุณภาพคัดสรรพรีเมียมให้ลูกค้าหรือเปล่านะครับ นี่ไม่ดูว่าเหมือนกับแบบผลิตเองเลยนะครับดู สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพูดว่าตีพูดเวอร์เกินจริงหรือเปล่านะครับ อยากให้มาดูตัวจริงนะครับ ลูกค้าเข้ามาดูที่เขตมีนบุรีนะลูกค้าศรีไทย 68 นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นไงครับ ความสวยของรถความหล่อของรถนะก็ถือว่าโอเคนะลูกค้าโดนใจ FC ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามกันมานะครับ ด้านในนะครับฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับ นี่ สวยๆเลยคันนี้นะครับแอร์ใช้งานนะครับผมตัวเซ็นเซอร์หลังเนี่ยจะติดอยู่บนกระจก ซึ่งบอกเวลาเราใกล้จะชนหรือยังไม่ชนเพราะตัวนี้ไม่ได้มีกล้องถอยมาให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม 1.5e เนี่ยปี 2012 เนี่ยได้กระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ได้กระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ หัวน็อตนะครับ ฝาประตู นะครับ หัวน็อตฝาประตูนะครับ เดิมโรงงานนะครับ คือรถโตโยต้าเนี่ยลูกค้า ถ้าเกิดว่าหัวน็อตเนี่ยจะดูว่ารถประตูถูกเปลี่ยนมาไหมเนี่ยต้องเป็นสีดำนะครับ ย้ำมันต้องเป็นสีดำรถของมันนี่มันเลียนแบบกันไม่ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับรถทุกคันเนี่ยถ้าจะต้องมีทุกคันนะครับ 100%เนี่ยมีมาให้ครับ สามารถตรวจเช็ควันเกิด พูดง่ายเหมือนวันเกิดของรถนะครับ ปีผลิตของรถเราเช็คได้เลยนะครับ เอาละครับต่อคิวต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมฝากระโปรงรถฝากระโปรงเครื่องนะครับว่าเครื่องเนี่ยสวยเดิมไหมฝากระโปรงถูกเปลี่ยนมาไหมนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ชมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมของห้องเครื่องนะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจแล้วจะได้ดูรีวิวไปพร้อม ๆ กับตีได้เลยนะครับ โอเค เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ FC ทุกท่านนะครับ นี่คือเครื่องของรถปี2012นะครับ ดูครับว่าการดูแลรักษาของเราเนี่ย ดูแลรักษาดีแค่ไหนนะครับ คุณภาพพรีเมียมแค่ไหน เริ่มต้นที่น็อตนะครับ ดู โอเค น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่มีการถูกเปลี่ยนถูกไขถูกขยับมาอย่างแน่นอนนะครับ สวยๆเลยเม็ดอาร์คซุ้มโช้คนะครับ เรียงกันสวยงามแบบนี้นะ FC ทุกท่าน นี่ เรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะครับแบตเตอรี่นะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ ดูนะครับชุดคานชุดเกินนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เครื่อง VVTi นะครับ ก็คือเครื่องเดิม Toyota นั่นเองนะครับ เดิมจากโรงงานไม่มีการถูกยกเครื่องใหม่ถูกเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ไม่มีการถูกชนมานะคันนี้ย้ำไว้ก่อนไม่มีการถูกชนมานะครับผมสำหรับด้านนี้ก็ต้องเหมือนกันนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับ นี่คือการน็อตเดิมนะครับโรงงานนะครับ ไม่มีการถูกเปลี่ยนถูกไขมาอย่างแน่นอน กุญแจเป็นแบบนี้นะลูกค้านี่ มีให้เรียบร้อยนะครับ สบายใจได้เป็นอาร์คซุ้มโช้คเรียงกันสวยงามดูความสวยความสะอาดความเงาของเครื่องนะครับ เอาละครับหากถูกใจท่านใดนะครับที่ติดต่อเข้ามานะลูกค้าเพราะว่า ของดีๆแบบนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลูกค้าพวกดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59 อะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าอยากต้องการเราก็จะจัดให้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเอาละครับตอนนี้เดินทางมาถึงสุดท้ายคลิปแล้วนะครับ ตรงไหนที่รีวิวอาจจะรีวิวไม่ครบถ้วนรีวิวพลาดไปก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ เราก็จะบอกให้ FC ทุกท่านได้เข้าใจกันนะว่าตรงไหนที่มันรีวิวพลาดไปนะครับ คลิปนี้นะหากตีพูดอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยคนดู ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกับตีคลิปใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปนะครับตีฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตีด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้นะครับผมอะไรไม่ถูกต้องอะไรที่ยังต้องปรับไขหรือไงนะครับรบกวนคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับพูดคุยกันได้นะครับผมสอบถามที่เบอร์ที่ตีทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับผมเอาละครับพูดมากเกินไปแล้วนะครับผมแล้วจะเจอกับตีคลิปใหม่คลิปหน้ารอดูว่าตีจะมารีวิวเป็นรถอะไรนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ